ไอ้พงษ์ไอ้พงษ์ ไอ้เจ รีบหนีไป ไม่ต้องห่วงฉัน ไปเลยวะ ฉันบอกให้ไปไง
นายนี่มันโชคดีจริงๆเลย มีเพื่อนที่ยอมตายแทนกันได้
ปล่อยเพื่อนผมไป แล้วผมจะทำงานให้คุณ
อย่ารู้ไอ้เจด แกก็รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะ มันต้องการลากแกลงนรกไปกับมัน ถ้าแกติดคุกอีกฉันยอมตายดีกว่าเอาดิวะลาดน้ำมันหยุดไฟใส่กูเลย
เอ้า มึงพูดเองนะเว้ย
อย่านะ ลาก่อนเว้ยเจด ไอ้เจด สติแกไม่ดีเหรอเอาชีวิตมาเสี่ยงทำไมเนี่ย
<laughs> ซีนี้ ฉันซึ้งจนน้ำตาเล็ดเลยว่ะ จะบอกอะไรให้นะ ไอ้ที่ลาดไปมันเป็นน้ำเปล่า จุดไฟไงมันก็ไม่ติดหรอก <laughs> ใจเย็น ฉันยังไม่อยากฆ่านาย นายเป็นคนเก่ง มีฝีมือ หายากว่ะ ถ้ายอมมาเป็นลูกน้องฉัน เพื่อนนายก็รอด
ถ้าคุณรักษาสัญญา ผมก็จะรักษาสัจจะ จะให้ผมทำอะไร
ไม่รู้ไอ้เจด จะบอกว่าไม่ไงไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉันเข้าใจเปล่าจะบอกว่าต้อง
ไอ้พงษ์ มึงจำไว้ อย่าแตะต้องเพื่อนกู
เยี่ยม เก็บปืน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจดจะเป็นหัวหน้าพวกแก